สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรเด่นบนลาวพัฒนา ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่เข้ามาต่อเนื่อง ซึ่งก็ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามมานะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นข้อมูลที่ผมลงให้ไปนะครับ สูตร เด่นบนลาวพัฒนาสูตรนี้ครับสูตรนี้ทำได้สี่กับหกนะครับ อ่ะเลขที่ออกนะครับ ออกเก้า หก เก้า แปดนะครับ สูตรนี้ครับยังเข้าอยู่นะครับ ถูกเป็นเก้างวดติดนะเลขที่เข้าคือเลขหกนะครับ เข้าที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ถูกเป็นเก้างวดติดนะครับสำหรับสูตร เด่นบนลาวพัฒนาสูตรนี้นะครับส่วนสูตรสามตรงๆนะที่ผม เน้นให้ไปนะครับสองชุดนี้พลาดไปนะครับ ซึ่งมัน สูตรที่สามนะครับ อ่าคือสูตรหลักหน่วยเนาะที่หลุดไปนะครับสองสูตรยังเข้าอยู่นะครับ หลักร้อยนะได้หกกับเจ็ดเลขที่เข้าหลักร้อยเลขหกหลักสิบได้เก้ากับหนึ่ง นะครับ ก็พลาดสามตัวไปนะครับ ซึ่งผลที่ออกในงวดนี้นะครับงวดล่าสุดนี้เนาะออกเก้า หก เก้า แปดครับ ก็ติดมาแค่สองสูตรนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตร เด่นบนหรือวิ่งบนนะครับลาวพัฒนาสูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะที่ยังเข้าอยู่งวดแรกที่สูตรเริ่มเข้าคืองวดที่ออก หกหกสี่นะครับได้ หกแปดออกหกหกสี่งวดที่สองได้ศูนย์สองออกศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ งวดที่สามได้เก้ากับหนึ่งครับเลขที่ออกคือหนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็มาได้ทุกหลักเลยนะครับ งวดที่ห้าครับเด่นที่สี่กับหกออกสี่สามหนึ่งงวดที่หกทำได้ศูนย์กับสองออกสองแปดสี่ งวดที่เจ็ดครับเด่นที่สี่กับหกออกสองเจ็ดสี่งวดที่แปดทำได้ห้ากับเจ็ดออกศูนย์เจ็ดหกงวดที่เก้าทำได้สี่กับหกออกหกเก้าแปดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบนะครับ วิธีคิดนะครับสำหรับสูตรเด่นบนเราห้าสูตรนี้นะครับ งวดที่เก้าสูตรนี้ทำได้สี่กับหกนะครับเลขที่เข้าคนที่หกเข้าที่หลักร้อยครับ ก็ถูกเป็นเก้างวดติดนะครับ วิธีคิดสำหรับสูตรเด่นบนแล้วทางสูตรนี้ครับนำตำแหน่งหลักพันบนหนึ่งครั้งครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ครับ เก้าบวกหก บวกเก้า บวกห้าคงที่ครับ เก้าบวกหกได้สิบห้าครับ บวกเก้า ยี่สิบสี่ บวกห้าคงที่ยี่สิบเก้าได้ตัวเลขคือเก้าครับ นับพุ่งไปสอง สองแต้มเนาะเก้าบวกสองแต้มเป็นหนึ่งงวดนี้ครับ เด่นที่เก้ากับหนึ่งนะครับเด่นบนนะลาวพัฒนาสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเดิมนะที่ เข้ามาต่อเนื่องเนาะเก้างวดติดเลยนะครับ วันนี้เป็นงวดที่สิบ นะครับทำให้ได้คี่ครับอันนี้จะเป็นแบบคู่คี่ครับเด่นที่เก้ากับหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้เนาะ อ่าส่วนสูตรสามตัวตรงนะครับ สูตรนี้นะ พลาดไป ตำแหน่งเดียวก็จะเป็นหลักหน่วยที่หลุดไปนะครับสองสูตรยังเข้าอยู่นะครับอ่าสำหรับท่านที่จะตามต่อนะสูตร สามตัวตรงตัวนี้เราก็มาดูครับ นี่ครับ อ่าวิธีคิดนะครับสำหรับสูตร อ่าสูตรสามตัวนะเราพัฒนาสูตรนี้นะครับ หลักร้อยครับสำหรับสูตรนี้ครับวิธีคิดนำหลัก หลักแสนบนหนึ่งครั้งหลัก พันบนหนึ่งครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งครับเจ็ดบวกเก้า สิบหกบวกสอง สิบแปดนับเพิ่มไปหนึ่งเป็นเก้านี่คือ สูตรหลักร้อยนะงวดใหม่ครับเด่นที่แปดกับเก้าต่อมาสูตรที่สองเป็นสูตรหลักสิบนะครับนำหลักแสนบวกกันสามครั้งหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสามครั้ง หลักร้อยบวกหนึ่งครั้งบวกสามคงที่ครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดบวกหกสิบสี่บวกสามบวกสิบเจ็ด นับไปสอง เป็นเก้างวดนี้นะครับหลักสิบอยู่ที่เจ็ดกับเก้า ส่วนสูตรที่หลุดคือสูตรหลักหน่วยครับหลุดไปเนาะทำให้สี่กับศูนย์เลขที่ออกคือหกเก้าแปดนะครับ วิธีคิดสูตรที่สามครับนำหลักแสนบวกกันสี่ครั้ง หลักพันบวกกันสี่ครั้ง หลักร้อยบวกกันสามครั้ง นะครับแปดบวกหกสิบสี่บวกแปดยี่สิบสองได้ตัวเลขที่สองครับนับไปหกแต้มเป็นแปดงวดนี้ครับงวดใหม่เนาะ อ่า ทำได้อ่าสูตรสามเนาะเด่นที่สองกับแปดนำมาจับชุดสามตัวดูครับได้แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดแปด เด่นที่แปดเก้าสอง แปดเก้าแปด นะครับ ในชุดมีเก้าก็จะเป็นเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดแปด เก้าเก้าสองและชุด เก้าเก้าแปดนะครับ นี่คือสูตรเก่าเนาะ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ นะครับ ถ้าเรามาเทียบกับสูตรเด่นบนนะที่ยังเข้าอยู่สูตรนี้ งวดใหม่เด่นที่เก้ากับหนึ่งนะครับสองสูตรนะมาเทียบกันนะครับ ก็ชนที่เก้านะครับ และชุดที่มีเก้าก็จะเป็น เก้าเจ็ดสอง นะครับ อ่ะที่ผมจะเน้นไว้เนาะก็จะเป็น เก้าเจ็ดสอง นะครับ แปดเก้าสองนะซึ่งผมจะเน้นไปที่สองชุดนี้นะครับแปดเก้าสองกับที่ชุดเก้าเจ็ดสองนะนี่คือแนวทางนะครับ อ่าอันนี้คือสูตรเด่นบนลาวพัฒนาสูตรที่ยังเข้าอยู่เนาะงวดใหม่ครับงวดที่สิบเอ็ดนะครับทำได้เก้ากับหนึ่งนะครับ อ่านี่จะเป็นแบบคู่คี่เนาะงวดนี้ได้เลขคี่เด่นที่เก้ากับหนึ่งครับสี่สูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องเนาะเก้างวดติดเลยนะครับ อ่างวดที่เก้าเด่นที่สี่กับหกนะครับเลขที่ออกคือหกเก้าแปดนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ